คลิปนี้นะคะแอดอยากจะมาเชิญชวนค่ะสำหรับใครนะคะที่เล่น Twitter นะคะก็อยากจะให้ไปช่วยกันติด Hashtag ค่ะที่ชื่อว่า ExaBlink นะคะแล้วก็ Hashtag ค่ะ ExaBff นะคะเพื่อที่จะเป็นการโหวตค่ะให้กับสาวๆ Blackpink นะคะโดยก็ตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดชนะนะก็จะได้ไปเปิดเพลงนะคะของวงนั้นๆเนี่ยนานถึง 1 ชั่วโมงนะคะครอบคลุมถึง 9 ประเทศด้วยกันค่ะแน่นอนค่ะว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะก็อันนี้ค่ะมีเพื่อนในนี้นะเขามาแจ้งนะคะว่าให้ไปช่วยกันติดแฮชแท็กนี้นะคะเพื่อจะเป็นการโหวตให้กับสาวๆ Blackpink นะคะไปติดใน Twitter นะแล้วก็โพสต์ลงใน Twitter ของตัวเองนะคะแน่นอนค่ะว่าพอตามเข้าไปดูรู้สึกว่ามันจะเป็นการโหวตนะคะของทางเคเบิลทีวีที่เม็กซิกันนะคะถ้าชนะก็จะได้ airtime ออกอากาศนะคะทั้งรายการวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ของที่นู่นเลยนะคะก็เลยอยากจะเอามาแจ้งตรงนี้แล้วกันค่ะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบการโหวตนะคะก็ ไปช่วยกันค่ะไปโหวตกันนะก็ได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่นะแต่ขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะก็ตอนนี้ค่ะเขามีการเปิดการโหวตกันอยู่นะคะก็มานำเสนอตรงนี้แล้วกันค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาแจ้งข่าวให้แอดทราบนะคะก็ทำชาร์ตนิดนึงนะคะเพิ่งจะเห็นนะคะก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า